เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ไหนต้องเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ แต่กี้ก่อนออกมานั่งคุยกับเจ้าของโรงแรม อ่าที่เวียงจันทร์นะคะ ชื่อ ที ที Hostel นะคะ จะเป็นเจ้าของเป็นคนไทยอ่ะผู้หญิงพี่เขาน่ารักมากเลย หน่อยไปหลวงพระบางมาแล้วทีนี้เนี่ยหน่อยอ่ะแพ้แมลงแบบหนักมากขึ้นเป็นผื่นนะคะเมื่อคืนพี่เขาก็เอายาแบบแก้แพ้มาให้อะไรเงี้ยจนมันแบบเออกินแล้วดีขึ้นหายคันเนาะ อ่ะก็บอกเลยนะคะหลายๆคนถ้าใครที่มาเวียงจันทร์เนี่ยไปเอาบอกเลยว่าที่นี่คนน่ารักมาก แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงมาเที่ยวได้สบายเลยคนเดียวนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยกฎหมายเขาแรงมากเลยนะคะ ผู้หญิงไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าอย่างถ้ามีการข่มขืน มีการแบบกระทำชำเราหรือละเมิด อะไรเกี่ยวกับทางเพศเกี่ยวกับผู้หญิงน่ะที่ประเทศลาวก็คือกฎหมายเขาประหารชีวิตอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นผู้หญิงมาเนี่ยค่อนข้าง safe นะคะ ก็เราเอาตัวเองอยู่ในจุดที่ปลอดภัยอย่าไปอยู่ในจุดที่ไม่ปลอดภัยแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ประเทศลาวแล้วก็ หรือมาอยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ยข้อดีก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน <laughs> ถ้าใครแบบเงินไม่พออะไรยังไงเนี่ยหน่อยเห็นเขามีสถาบันการเงินแบบเป็นธนาคารจริงจังเลยนะ มีทั้งธนาคารกสิกร ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารไทยพาณิชย์ คือเป็นสำนักงานธนาคารสำนักงานเนี่ยมาตั้งเลย แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้กดเงินด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเที่ยวลาวเที่ยวเวียงจันทร์เนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สบายมากๆสำหรับคนไทยนะคะ และภาษาที่ใช้ก็สามารถพูดภาษาไทยได้เลย เขาเข้าใจเราทุกอย่างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ใครไม่ได้ภาษาอังกฤษก็เที่ยวลาวได้นะคะ
ออกแล้วเจ้า
เอาล่ะทุกคนมาถึงสนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เอ้ย อันนี้เจ้า
เจ้าครับใจหลายเจ้าโอ้
อ่าหกพัน
เจ้ารู้
หกหมื่น
ขอโทษขอขอโทษ
หกสิบพัน
เจ้าขอโทษเลย หลงหลงเจ้า เจ็บสาแห้งจอดอย่างร่างนี่ พร้อมหนึ่งขีดเจ้า
ขอบใจเด้อ
เจ้าเดินทางปลอดภัยสวัสดีเจ้า
จ้าโชคดีจ้า เห็นไหมบอกแล้วคนลาวน่ารักทุกคน อ้าวอันนี้ทางออก เดี๋ยวนะ ภายในประเทศ โอเค แสดงว่าเราจะต้องเดินไปทางฝั่งนู้นเลยนะคะผู้โดยสารขาออกต่างประเทศ โอเค ถึงสนามบินแล้ว เพื่อนๆคะตอนนี้ไหนก็มาถึงเวลาก่อนเช็คอินค่อนข้างนานเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ flight บินของหน่อยจะอยู่ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งหน่อยก็มาถึงแล้วก็รอเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็มานั่งแวะกินข้าวก่อนตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวหน่อยจะมาสรุปทริปเที่ยวเวียงจันทร์นะคะใช้งบเท่าไหร่ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยค่ะเที่ยวเวียงจันทร์ห้าคืนหกวันมีงบแค่ สามพัน บาทก็เที่ยวได้แล้วค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องกลับไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยมาสรุปให้เพื่อนๆละกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวที่เวียงจันทร์ประเทศ lao นะคะ คือต้องบอกเลยว่าเป็นงบที่ประหยัดแล้วก็ถูกมากๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมาเที่ยวเป็นระยะเวลา ห้า คืน หก วันด้วยกันนะคะ ใช้จ่ายไม่เกิน สามพัน บาทแน่นอนค่ะ ก็คืออันนี้ไม่รวมค่าเครื่องนะคะ ค่าเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถจองได้ล่วงหน้าแล้วก็ราคามันก็จะถูกนะคะ ยิ่งจองนานหรือว่าจองช่วงมีโปรโมชั่นเนี่ยราคาก็จะถูกมากนะคะ การใช้เงินใน lao นะคะ หรือว่าที่เวียงจันทร์เนี่ยเวลาทั้งหมด หก วันเนี่ยก็คือหนึ่งเลยที่ต้องจ่ายแน่ๆก็คือค่ารถจากสนามบินไปที่โรงแรมนะคะ ซึ่งก็จะ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กีบ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้บริการแท็กซี่ของสนามบินนะคะ หน่อยจะใช้วิธีการเดินออกไปตรงถนนตรงหน้าสนามบินเลย แล้วก็เรียกตุกๆเพราะว่าตรงนั้นน่ะจะถูกกว่าก็ตกเป็นเงินไทยประมาณร้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ขากลับก็เหมือนกันค่ะ ก็ติดต่อที่ตลาดใกล้ๆที่โรงแรมก่อนเลยว่าให้เขามารับที่โรงแรมกี่โมง ในวันที่เราเดินทางกลับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กีบหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือไปกลับละสนามบินสองร้อยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายใน lao นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ค่าโรงแรมที่พัก ค่ากินนะคะ ค่าซื้อของต่างๆนะคะ ค่าโรงแรมที่พักหน่อยพักในราคาถูกนะคะ ก็คือเป็นแบบโฮสเทลคืนละ สองร้อย บาท พัก ห้า คืนก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ค่ากินเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ สามร้อย นะคะ ก็ให้แบบเต็มๆไปเลย บางวันก็ใช้ไม่ถึง สามร้อย บางวันใช้แค่ร้อยกว่าบาทเองนะคะ ก็จะอยู่ที่ หก วันคูณด้วย สามร้อย ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่ารถเดินทางไปกับสนามบินนะคะ เพื่อขึ้นเครื่องก็คือ สองร้อย บาท เบ็ดเสร็จนะคะทริปอ่าทริปนี้นะคะ ไทยเวียงจันทร์ก็คือ ห้า คืน หก วันจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายเพื่อนๆถูกมากแล้วก็กินอิ่มแน่นอนหลับสบายด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะอ่าเที่ยวตามรอยหน่อยนะคะ หรือว่าอยากจะมาแบบหน่อยก็ลองดูในคลิปได้เลย มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาใต้คลิปได้นะคะ หน่อยจะตอบให้ค่ะสำหรับทริปนี้ก็หมดละนะคะ เดินทางกันเป็นระยะเวลาถึงครึ่งเดือนนะคะ กัมพูชาแล้วก็ lao นะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนต่อนั้นเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติดตามหรือว่ากดเปิดกระดิ่งไว้ก็ได้ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่หน่อยลงด้วยนะคะ ทริปนี้ขอทุกคนมีความสุขสนุกกับการดูคลิปของหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ